มันต้องรูดอีกเปล่า ไอ้เหี้ยต้องอ่านคอมเมนต์
อืมมันก็เปิดสิ
มือกดแล้วไม่เห็นมีใครเข้ามาดูเลย
จริงเหรอ
มา
ออกมาแล้ว
มีแล้ว
แล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พาหมูทะออกมาชิงช่องข้างนอก สวัสดีแม่แม่ทุกคนนะคะ
หมูทะล่าเริง
ใช่ วันนี้หมูกระทะละเริงวันนี้ พาหมูกระทะออกออกกำลังกายนะคะ กลางคืน
เอ้ยลืมเอาขวดน้ำมา
ส่งส่งหน้ามาดิ
ขวดน้ำไว้ฉี่ไว้ไว้ราดอะไว้ราดฉี่อะ สี่ร้อยคนแล้วแบ็ค
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดี สวัสดีคนดูสี่ร้อยคนนะคะ สวัสดีแม่แม่ทุกคนนะคะ
แล้วอุ้ย พูดดีเสียหลัง <coughs> เสียหลังมา
ฮะ
สวัสดีค่ะคุณบุสวัสดีค่ะแม่บูม
เสียหลังมา
แม่บูมไม่อยู่นะคะ ไปคุยงานนะคะ
มึงต่อไปต้องเอาแบบเอา ขวดน้ำมาแล้วก็ไว้ราดตอนมันฉี่อะ แบบ แบบเจาะเจาะแคบหัวอะนะแล้วก็แบบว่า ฉี่ สวัสดีเจ้าสวัสดีหมูทะดีจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
หมูทะแม่บูม หมูทะเดินเที่ยวกับแม่บูม
<laughs> แม่บูมไม่อยู่นะคะ แม่บูมไปคุยธุระนะคะ
คุณนายท้า สวัสดีค่ะหมูทะหมูทะสวัสดีแม่แม่ยัง หมูทะ
สวัสดีแม่แม่ก่อนเร็ว
หมูทะสวัสดีแม่แม่ก่อน
นะฮะนี่
ท้า
นี่ ฮะ
มองอะไร
ขยันสุดๆ ขยันสุด บาร์ตี้
ไหนวะ
นี่ไง
ไม่เห็นมีเลย
อืม คนดูเท่าไหร่ละ
พันหนึ่งหนึ่งพัน
ทำไมนี่มันไม่ขึ้น สวัสดีคนดูหนึ่งพันคนนะคะ
พี่บูมไปคุยธุระนะครับ
คุณบูมไปคุยธุระนะคะ
ครูที่โรงเรียนเขาชอบแกมากเลยนะหมูทะ
พี่ๆชื่ออะไรกันบ้างคะชื่อเอ็ม
หมูทะ
ชื่อแบ็ค ชื่อเจษค่ะ
หมูทะเก่งจังอยู่ได้กับทุกคน
เสียหลังเวอร์
มือ
สวัสดียามเย็นค่ะสวัสดีเช่นกันค่ะ
ต้นไม้จะตายไหม
มันเป็นปุ๋ยไงรดน้ำรดน้ำต้นไม้ยามอยู่ยามอยู่
สวัสดียามเย็นนะคะท้า
สวัสดีคุณแม่จากสวีเดนด้วยนะคะ
พี่บูม
ไหน พี่บูมไม่ขึ้น
ท้าไม่สนใจ เอฟ ซี เลย
หาสนใจ เอฟ ซี หน่อยเด
ว้าวหมูทะมีพี่เลี้ยงเต็มเลยสวัสดีน้องบูม กับหมูทะคุณนายหมูทะ
สวัสดีคนดูหนึ่งพันสามร้อยคนนะคะ
สวัสดีค่ะหมูทะและพี่เลี้ยงทุกคนค่ะ น่ารักสวัสดีค่ะมะออทะ อาจจะพิมพ์ผิดนะ
อืม
เอ็มจิน่ารัก
ใครอะ
คนจูงมา ดอกไม้สวยมากค่ะ เพื่อนมึงเปล่าจารุวรรณ พี่เลี้ยงเยอะจังหมูทะอุ๊ย
ตามวัน
วันนี้คุณนายทะ
อากาศร้อนไหมคะ อากาศไม่ร้อนนะครับ
เอาเจตามมึง
จูงเลย วันนี้คุณนายทามาออกกำลังกายเหรอลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหมูทะ and the gang น่ารักทุกคนค่ะ
ทำไมทะไม่นั่งฉี่อะหนูเป็นผู้หญิงนะ
อยากเห็นพี่เลี้ยงจัง
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท้าท้าเป็นทอมนะครับท้า
สวัสดีนะรัชยาผู้ผูกกำลังรับชมด้วยนะ พี่เลี้ยงหมูทะน่ารักจัง อันนี้คือคนจูงหมาแชมป์โลกประเทศไทยนะ
เราจากแฟนที่
ทะชีเหมือนตัวผู้เลย
ไม่ทราบ ไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่าทำไมหมูกระทะถึงยกขานะคะ
ดูแลหมูทะดีๆนะคะ พี่เลี้ยงอีอีจุ๊บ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  สวัสดีค่ะหมูทะ คนจูงทะน่ารักจัง หมูทะฉี่แบบน้องหมาตัวผู้เลยน่ารัก
คุณดูเท่าไหร่นะ
หนึ่งพันสามร้อยคน ถ้าอยู่กับหนุ่มๆตลอด หมูทะหุ่นดีจุง
ซี เอฟ คนจุงค่ะ
พี่เลี้ยงหน้าตาดีทุกคน
และส่องเจ็ดก็เร็วส่องเจ็ดด้วยส่องอีแบ็กด้วย
ไม่สอบ หัวฟูมาก
ได้ออกกำลังกายทั้งคนทั้งน้องหมา หมูทะเดินไม่หยุดเลยนะ
อุ้ยฉี่หลังอยู่นะ ฉี่เยอะอยู่นะเนี่ยสามรอบแล้วอะ
สวัสดีค่ะหมูทะ
หมูกระทะเป็นทอม สงสัยจะเป็นทอมค่ะ
คนจูงหมาทำไมหล่อจังคะ
อุ๊ย ขอบคุณนะครับ
ติดตามทั้ง TikTok และ Facebook เลยค่ะ ขอบคุณครับ สวัสดีจ้า
ไม่เข้าไม่เข้า
ซี เอฟ คนจูงจ้า
ไม่เอาไม่
หมูทะหนูเป็นผู้หญิงลูกแต่ฉี่เหมือนผู้ชายเลย
หมูกระทะ
เอฟซี
มันมันจะ
ทำหมันแล้ว
หมูทะ
อึไหมวะ
บางครั้งฉี่แบบผู้ชาย อ๋อค่ะ
แน่แน่ไปดิ ฮะนี่
น่ารักทุกคนเลยจ้ะ
นี่
หมูทะเป็นทอม
มานี่เร็ว
ติดตามหมูกระทะทุกช่องทางขอบคุณค่ะ
วันนี้ดีใจมาชมไลฟ์หมูทะทัน น่ารักหมูทะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคนดู หนึ่งพันสี่ร้อย คนนะคะ สวัสดีแม่ๆทุกคนเลยนะคะ
หมูทะเดินสำรวจกิจการ รักหมูทะ
ระวังรถรถ
คนพูดก็น่ารักค่ะ
ส่องหน้าคนพูดหน่อยเร็ว
แม่บูมไปไหนจ๊ะ คุณบูมไปคุยไปคุยงานนะคะ คุยธุระนะคะ
หมูทะฉี่วันละกี่ครั้งคะ
ขอดูหน้าพี่เลี้ยงหน่อยค่ะ
ทะใช้พี่เลี้ยงเยอะจัง
ส่องเลยเจ๊เร็วๆ
เคยได้ทะเดินเล่นมืดเลย
หมูกระทะฉี่วันละกี่ครั้งคะ
หาไปนู่นไปกลับไปนู่นไปทางนู้น
อ่า
โอ้แล้ว
ถ้าเป็นปกติก็น่าจะประมาณสองครั้งถึงสามครั้งค่ะ
แม่บูมไปไหนจ๊ะ
มาเร็ว
มาดามหมูทะ หมูทะน่ารักสุด พี่เลี้ยงก็น่ารัก สุดฤทธิ์เวอร์
ไปเร็วเร็วเร็วทำหมดทั้งหมด
หมูทะ หมูทะฉี่วันละกี่ครั้งคะ พาออกมาฉี่วันละสามครั้งนะครับ แก๊งนี้โสด เอ๊ะ ทำไมรู้อะ
พาแม่บูมวิ่งหน่อย
แก๊งนี้โสด ทะน่ารัก น่ารักค่ะ หมูทะน่ารักมาก ถ้าหุ่นดีดี
แน่แน่แน่
เพราะว่ากินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ
เข้าไม่เข้า
มีหนุ่มๆจูงดูอารมณ์ดีมากเลย
น่ารักค่ะ หมูทะลูกนางสดใสมาก หมูทะแก๊งน่ารักทุกคนเลยค่ะ รักนะคะ หมูทะหุ่นดีจัง มีหนุ่มๆจูงหนูอารมณ์ดีมากเลยนะจ๊ะหมูทะ
ลูกๆน่ารัก หมู่บ้านน่าอยู่ใช่ค่ะ
ไปหมดไปเออไปเออ
หมู่บ้านน่าอยู่ค่ะ
พี่เลี้ยงหมูทะน่ารักทุกคน เออกูนั่งปั่นเมื่อวานแบบเนี้ย เมื่อวานกูนั่งปั่นอยู่
คนจูงหมูกระทะน่ารักจังเลย
หมูทะไปตกผู้ชายเหรอคะ น่ารักค่ะน่ารักค่ะ หมู่บ้านน่าอยู่ ทะฟินเลย <coughs>
โชว์หน้าคนพากย์หน่อยจ้า
ฟินเลย น่ารักจังค่ะ หมาทาน่ารัก มึงมีพี่เขาหมาหายเขา inbox มาให้ช่วยแชร์หน่อย หมาหลุดอ่ะ ท้าชัยพี่เลี้ยงคุ้มเลย ถึงขั้นต้องรุม take care ไม่ได้นะ ถ้ามาคนเดียวคือจับไม่อยู่ <laughs> ถ้ามาคนถ้าถ้าปล่อยมาคนเดียวคือจับไม่อยู่นะต้อง
แล้วเราแบบว่ากลับบ้านดึก
ต้อง ต้องล้อมหน้าล้อมหลัง
อุ้ยเข้าไปข้างในแล้ว
ไม่ได้เข้าไม่ได้ ได้เหรอ
ได้เหรอ
อ๋อ
มันยังไม่ได้
ยังยัง มือเข้าไม่ได้
มันออกไม่ได้
เออ
โอ้ยนู่นอยู่นู่นนะคะ อยู่นู่นนะคะ หมูกระทะเข้าไปข้างในนะคะ
เห็นหมูทะไหม หมูทะมาแล้วฟินเลยนะหมูทะมีผู้ชายพาเดิน ดีจ้าหมูทะหมู่บ้านนี้น่าอยู่มากเงียบมาก ทากินอะไรเป็นอาหารน่ารักกินอาหารเม็ดกับอาหารเปียกนะครับ แล้วก็มีวิตามินให้กินตอน ตอนเออใส่ลงไป ตอนที่ทาจะกินนะครับ เดินชิวๆกับคนจูงเลยน่ารักนะนะจ๊ะ
หมูกระทะรู้ทางตามมาตามมา ตอนนี้เข้าไปข้างในป่าแล้วนะคะ
น่ารักมากค่ะ เพิ่งเข้ามาพี่เลี้ยงหุ่นดีจังเลย
แล้วก็เอาจริงๆเราก็เข้าได้นะ
ผู้บ่าวจูหมูทะคือใครแบลมากเจ้า
อุ้ยเข้าไม่ได้มันเจ็บอ่ะ
ดีจ้าหมูทะเออมันเข้าไม่ได้
ตอนเช้าไปแล้วอะ
หมูทะรู้ทางตามมาตามมา เอาแล้วซูมยังไงดี
ไม่ ไม่ได้ขำอะไรนะขำมึงภาคอะมึงอ่านอุ้ยอุ้ยเอาแล้ว
มึงเก็บเลยเลย
มึงเอาเนี่ยเอามาปะ
เอามาเอามา
ทีแรกว่าเก็บนี้
เอาไม่ใช่ใช่หรอ
ได้ปะ
มันฉี่ไม่ใช่เหรอ
ฉี่
เออมันฉี่เนาะ
ฉี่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 
ถ้าไม่อึเหรอ หืม
ทะ
น้องไม่ได้อึนะคะเมื่อกี้น้องฉี่นะคะ
และคนจูงน่ารักค่ะ น่ารักจังเลยค่ะ น่ารักค่ะหมูกระทะ หมูทะก็บอกหมูทะฝากบอกว่าแม่แม่ทุกคนก็น่ารักเหมือนกันเด้ หมูทะฉลาดมาก น่ารักน่ารัก เมื่อชอบเฟซคนนี้ขวัญตามหมาฆ่าใครอย่าแตะ
อยากเห็นหน้าคนพูดค่ะ
ผู้สาวจมูกทะอ๋อไม่ใช่ผู้สาวนะคะ เป็นผู้ชายนะครับ
แต่แค่เสียงหวานไปหน่อยค่ะ
หุ่นอาจจะดูเหมือนผู้หญิงนะครับ แต่เป็นผู้ชาย
พันซ่าเขาส่งมาให้หนูอะ
อยากเห็นหน้าตาคนภาคจังค่ะ
มาอีเจ็ดมาเร็วนิดเดียวแป๊บเดียว
ไม่เอา แม่ทะไปไหนคะ แม่ทะไปคุยงานนะครับ ทะหมูทะทะบูมหายทะแสนรู้มากหลงรักเลย อยากเห็นหน้าคนพูดจ้า นี่หมูทะหรือแม่มณีหายวับไปในดงไม้
อุ้ย
<laughs> ตอนนี้ทะ
ขอดูหน้าพี่เลี้ยงค่ะ
ทะทำทำภารกิจเสร็จหมดแล้วนะ เฮ้ยมึง ที่ มันอยู่ในห้องไอ้บูมนี่หว่า
อะไรอ่ะ
ที่เช็ดเท้าอะอยู่ในห้องแต่งตัว
ทิชชู่เปียกเหรอ
เออที่ช่วยเปียกหมดแล้วครับ แม่บูมไปคุยงานนะครับ แม่บูมไม่อยู่ทะยังมีพี่ๆดูแลน่ารักจังเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอดูหน้าพี่เลี้ยงค่ะ
เดี๋ยวส่งนี้
เอ๊ะค่ะพี่เลี้ยง
ไม่ใช่ส่งนี่ไง อีกส่งอีกแบบนี้
อือฮึ
หมูทาน่ารักมากลูกและฉลาดมากๆค่ะทำไปเลยทำไปก่อนเลย
อะไรนะ
มาเดินมาเดินข้างหน้าก่อน แม่บูมไปคุยงานนะครับ ขอบคุณจ้าทาสหมาค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ดูแลทะนะคะ เป็นพี่เลี้ยงที่ดีมากค่ะ มีความรับผิดชอบดูแลว่าหมูทะอึฉี่หรือคอยเก็บ ขอบคุณนะครับ หมูทะโชคดีมากค่ะ ที่เจอแม่บูมและอยู่กับแม่บูม
ขอดูคนพากย์ค่ะ
ทะเป็นหมาที่โชคดีที่สุดเลยจ้า หมูทะน่ารักเอ็นดูจังเลยจ้า ถ้าไปไหนต่อคะก็เดี๋ยวพาเดินเล่นแล้วแล้วก็จะพาเข้าบ้านนะครับ
ใช่ค่ะ พาหมูกระทะมาเที่ยวกลางคืนนะคะ
แม่บูมแม่บูมไปคุยธุระนะครับ ไปคุยงานนะครับ ขอดูคนภาคค่ะ
พี่เลี้ยงไม่ชอบผู้หญิงเสียดายจุงอีอี
เอออันนี้
ทะดีใจแม่บูมไม่อยู่
เนาะ
<laughs> พี่ก็พูดตรงเกิน
ไปไหนต่ออ่ะไปไหนต่อเร็ว
เที่ยวกลางคืนเหรอท้า ท้าเป็นอะไรนะครับเขาเรียกอะไรวะ
อะไรนะ อะไร
ไอ้วะที่มันเป็นชื่อเพลงอะ
อะไรพระอะไรวะ
ผู้หญิงอะผู้หญิงอะเขาเรียกอะไรวะชื่อเพลง
ผู้หญิงกลางคืนเหรอ อืม
ท้าบอกว่าออกมาคืนนี้ท้าไม่ได้ตั้งใจมาเที่ยวนะ
<laughs>
เพลงอะไรวะชื่อเพลงอะไรวะ
หมูกระทะน่ารักมาก หมูทะลูกสาวสวย รักหมูกระทะ ขอบคุณค่ะ อยากเป็นหมูกระทะเฉย มืดแล้วท้าพาเข้าสวนระวังกันหน่อยนะ ขอบคุณค่ะ
พี่เลี้ยงน่ารักจังค่ะเห็นมันใจดีด้วย พี่คนนี้คุ้นๆเนี่ย พานัทพานัทยาที่เขาซื้อชุดไปปะ
อืม ใช่ใช่
อืม ไปไหนจ๊ะ พี่เลี้ยงหล่อๆน่ารัก
สาวขาล้อ
หมูทะลูกสาวสุดสวย
เวลาน้องบูมไม่อยู่น้องๆ พาหมูทะมาไลฟ์แบบนี้บ่อยๆนะคะ โอเคค่ะ
เอาอีกแล้วหมูทะเอาอีกแล้ว
ฉี่ยัง
อยากเป็นหมูทะเยย
แม่บูมขยันสุดๆ
ฉี่ยัง
รักษาสุขภาพด้วยนะคะ
มืดแล้วพาทาเข้าสวนระวังกันหน่อยนะ
ไม่เอือ
ฉี่
ฉี่
ฉี่อย่างเดียว
พาเดินเล่น ชอบมากค่ะ ไม่บูไม่อยู่ท้าบอกชอบมาก
รักแท้นี่คือหลอกลวง
นานๆจะได้ออกมาเหรอลูก ออกมาบ่อยนะครับ แต่ว่าไม่ได้ไลฟ์ให้ดู เพราะว่า ท้าต้องการความเป็นส่วนตัว
อุ้ยหมู่นี้คุณอยู่นะ
เฮ้ย
เพราะว่าหมูกระทะต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับ หลักแท้เนี่ยคือหลอกลวง เออ เพลงนี้ ถูกต้อง
ไลฟ์นอกบ้านดีจังค่ะ ท้าบอกว่าเดี๋ยวให้เลขเด็ด ฉี่บ่อยมากลูก ใช่ค่ะ ท้าเป็นคนที่กินน้ำเยอะมากๆค่ะ
Ready to move in นะครับ
อืม
ใครสนใจได้เข้าเข้ามาชมโครงการได้นะครับ
ใครสนใจโครงการนะคะ สามารถเข้า มาดูได้นะคะ หมู่บ้านสวยสงบค่ะ
ท้าดีใจแม่บูมไม่อยู่เลยลันลามากเลย อะไรเนาะมาทำไมของกูขึ้นช้าจังวะคอมเมนต์
ใช่เหรอ
อืม มึงพูดไปแล้วกูเพิ่งขึ้นเนี่ย
หมูทะจำบ้านตัวเองได้หรือเปล่า เสียดายจังวันนั้นไม่ได้เจอหมูทะที่วัดหนองใหญ่
โอ้ยตามไม่ทันแล้ว
สุดแล้วเหรอ พี่ๆกับหมูกระทะกินข้าวหรือยังคะทานแล้วค่ะ
ถ้าอยู่ในนี้ก็ลึกมากเลยนะเนี่ยเนาะ
อย่าลืมทานข้าวด้วยนะคะ
เอ พี เนี่ย
อืม
อะไรคือ อ๋อ ตรงนี้มีไฟด้วยเหรอ
โครงการ
เขาทำบ้านเหรอ
อืม
อ๋อ ที่นอนเขา
ลึกมากเลยเนาะ
ที่นอนเขา
ใช่เหรอ
อืม ไหน ที่นอนเขา ที่นอนคนงาน
อ๋อลมมันพัดไง
บางทีน้องหมาก็ต้องการกินหญ้าเหมือนกันนะคะ หมูทะไม่เคยกินหญ้านะ
เคยอยู่นะ
หรอ
เออ
เวลาป่วยอย่างเงี้ยเหรอ ถ้าแต่ถ้าหมาป่วยเขาจะกินหญ้า
เออ ตอนเช้าเช้าที่พาไป
จะกินหญ้า
ไปฉี่ตอนเช้าไปก่อนอ่ะมันกินมันกินหญ้าอยู่นะ
แมวไม่ใช่เหรอนั้นนะป่วยอะ
เออ <laughs> ดูว่าแต่หมาก็กินนะ
แมว
ไปกลับฮะ เร็ว
โครงการอยู่แถวไหนคะ
ชะที่ชะฉี่เพราะกลัวหลงค่ะ เลยฉี่ทีละนิด
อ่า โครงการอยู่วัชรพลนะคะ
ทากินข้าวหรือยังคะกินแล้วนะครับเลยพาออกมาเดินเล่น
หมู่บ้านน่าอยู่จังค่ะ ใช่ค่ะ หมู่บ้านน่าอยู่มากค่ะ
จังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ
มา
เพราะเราคู่กันแหม ซีรีส์นะครับเพราะเราคู่กัน
มันดึกนะ
ดีใจกับหมูทะที่มีวันนี้ค่ะ ทาก็ดีใจนะ
ค่ะดีใจมากๆเลยค่ะแม่แม่ กลับบ้านเถอะมันดูวังเวง <laughs> ใช่ค่ะ เพราะว่าแถวนี้เอ่อยังไม่มีคนมาอยู่นะคะ กำลังสร้างค่ะ
เจออะไรคะ
โครงการอยู่แถวสายไหมใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ อยู่แถวสายไหมค่ะ สุนัขก็ทานหญ้าค่ะ
ทะ ทะอย่าไปยืนบ้านไม่มีคนแล้วยืนจ้อนหอนนะลูกแม่รอด
อุ้ย
อืม
โดนแกงแล้วอ่ะ
อืม หมูกระทะซนไหมคะไม่ซนค่
น้องเอ็มน่ารักจ้า
ขอบคุณนะครับ
ะ
อ๋อคน
อืม
คนนี้ FC เนาะ
ระวังเจอเจ้าถิ่นนะทะ
น้องหมาที่บ้านเวลาป่วยกินตะไคร้กับ
เจ้าถิ่นคืออะไร
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นคืออะไรครับ
ใบผักแพ้วใบผักแพ้วเหรอคะ
เขาเจ้าถิ่นในที่นี้หมายถึงอะไรครับ หมูทะสนไหมคะไม่สนนะครับ
เข้ามึงช้าเนาะ
เออทะเวลาทาอยู่บ้านทาก็จะนอนนอนแล้วก็นอน นอนแล้วก็นอนอย่างเดียวแล้วก็จะมาอ้อน
หญ้าแห้วหมูแก้ท้องอืดเจ็บคอหาให้ท้ากินได้นะคะ
หมูทะทำหมันไหมคะทำแล้วนะครับ หมาก็กินหญ้าเขาไม่สบาย
วันนี้มีบอดี้การ์ดเพียบเลย ใช่ค่ะ
น้องหมา <coughs> น้องหมาที่บ้านเวลาป่วยกินตะไคร้กับใบผักเพล กับเถอะมันน่ากลัว หญ้าแห้วหมูแก้ท้องอืดเจ็บคอหาทาให้หาทาให้ทากินได้นะคะรักหมูทะค่ะวันนี้บรรยากาศเพียบหล่อด้วยนะ เออเอหลี หมูทะ ไปไหนจ๊ะ พาทะเดินเล่นนะครับออกมาปัสสาวะแล้วก็พาทาเดินเล่น เพราะว่าทามาเพราะถ้าว่าเว้ย
อืม
เพราะว่าทาวอนมาก พากระโดดขึ้นมาเลยนะ
ดูวังเวง
กระโดดขึ้นมาเลียเลย
หมู่บ้าน หมู่บ้านนี้ประมาณทุ่มถึงสองทุ่มเขาก็นอนกันแล้วค่ะ
คิดถึงจะเธอจังเลยค่ะจากต้นอ้อเคที หมูทะทำหมันแล้วนะครับหมูทะทำหมันแล้วย้ำอีกรอบนะครับหมูทะทำหมันแล้วนะครับ แต่ทากินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนะครับ เวลาทากินมาบวบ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 
มีคนตอบแทน
อะไรอะ
<laughs> มีคนตอบแทน ที่เข้ามาดูมีคนตอบแทนอืม
คุยงานค่ะอ๋อขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณคุณปูกบนะคะ ที่ตอบแทนนะคะ
แม่ไปไหนหมูทะ
น้องบูมรู้ไหมว่าน้องๆพาหมูทะเดินเล่น ไม่น่าจะรู้ค่ะ
หมูทะไปด้วยอุ่นใจ กลับเถอะน่ากลัวมืดไง ไม่ต้องกลัวนะครับ หมู่บ้านเรามียาม
กลัวอย่างอื่นอ่ะ
กลัวอย่างอื่นมากกว่านะครับ ขอบคุณแก๊งพี่เลี้ยงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ทะมีพี่เลี้ยงด้วย รู้จักภาษาจังเลยค่ะ น่ารักมากค่ะ แม่บูมไปคุยงานนะครับ ย้ำอีกรอบหนึ่ง ท้าเทอมตามหาแม่บูมเหรอ
บอกลาก่อน
ไปแล้วนะ
เร็ว บ๊ายบาย
หมู่บ้านนี้เงียบ
บ๊ายบายนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ย
แล้วแล้วบ๊ายบาย
จุ๊บก่อน จุ๊บก่อน
จบ